สวัสดีค่ะ มาเข้าสู่ EP 3เนาะจ้ะ กรณีค้างจ่ายค่าแรงแบบใดที่สามารถย้ายงานได้ จากที่พี่แก้วได้เกริ่นมาจาก EP 2เนาะจ้ะ กรณีแรกก็คือข้อ1เนาะจ้ะจ่ายค่าแรงบ่ตรงกับค่าแรงขั้นต่ำเนาะจ้ะสามารถฟ้องย้ายงานได้ แล้วก็2ค้างจ่ายค่าแรงเกิน2เดือนขึ้นไปเนาะจ้ะเราสามารถเรียกร้องสามารถฟ้องเพื่อสิย้ายงานได้เนาะจ้ะแล้วก็ข้อ3ค้างจ่ายค่าแรง 10% ของเงินเดือนเกิน4เดือนเนาะจ้ะก็สมมุติว่าเฮาได้เงินเดือนเดือนละหมื่นเนาะจ้ะ นายจ้างจ่ายเดือนละ90โอ้9,000บาท เดือนละ9,000 9,000เนี่ย นานเกิน4เดือนเนาะจ้ะเฮาสามารถย้ายงานได้เนาะจ้ะ แล้วก็ข้อ4ค้างจ่ายค่าแรง 30% นานเกิน2เดือนเนาะจ้ะก็คือว่าสมมุติเงินเดือน 10,000 จ่ายแค่ 7,000 เกิน2เดือนเฮาสามารถย้ายงานได้เนาะจ้ะพวกนี้ที่กล่าวมาเป็นความผิดของนายจ้างเนาะจ้ะเฮ็ดผิดสัญญาจ้างนั่นเองเนาะ แล้วก็ข้อที่5เนาะจ้ะค่าแรงลดลงชั่วโมงการทำงานลดลงมากกว่า 20% ก็คือว่าสมมุติว่าเฮาเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานจั่งซี้เนาะจ้ะแล้วเฮ็ดให้เฮาได้หยุดงาน ตั้งแต่3มื้อขึ้นไป แล้วทางโรงงานบ่ได้จ่ายค่าแรงให้เฮาช่วงระยะเวลาที่เฮาหยุดงานเนี่ย เฮ็ดให้ชั่วโมงทำงานเฮาลดลงเฮ็ดให้รายได้เฮาลดลงแล้วก็ยังแถมยังบ่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขหม้องสถานที่เกิดเหตุก็ยังอยู่คือเก่าอยู่คนอื่นไปเฮ็ดก็มีโอกาสเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำได้อีกจั่งซี้เนาะจ้ะ ถือว่าเป็นความผิดของนายจ้าง ตรงนี้ คันบ่ยอมปรับปรุงมักนาน นานกว่า1เดือน หลายกว่า1เดือนเนาะจ้ะเฮาสามารถที่สิเรียกร้องแล้วก็ขอย้ายงานได้เนาะจ้ะ สำหรับ EP นี้พี่แก้วก็นำมาฝากกันเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะในเรื่องของกรณีค้างจ่ายค่าแรงเนาะจ้ะแล้วไปติดตามกันใน EP ถัดไปเนาะจ้ะว่าขั้นตอนการย้ายงานนี่สิเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะคันเขาเซ็นอนุมัติให้เฮาแล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดดำเนินการแบบใดต่อไปติดตามกันเลยค่ะ